ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสวัสดีชาวอุดรธานีทุกคนนะคะ
ขอบ
คิดฮอดอีลาพ่อจ้า
ได้หลาย
โอ้ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ อันว่าจังไหนเนอจ้า หากอีหลาเด้อขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจป้า เอียงละบาดนี้คือเปลี่ยนสีละบาดนี้
สีออก
เออ
สุดสุด
ทานานักร้องเยอะว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะว่าแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มวนกับพ่อล่ะ
แมน สุดตัดมาใหม่ท่านสักอยู่
ขอบคุณค่ะ เอาแต่อยากอันนั้นเนาะมาเมืองอุดรธานี
อยาก เพิ่นอยากเพิ่นอยากโซ่
อยากใส่ชุดใหม่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
เอาไปกันต่อกันแล้วกันค่ะเดี๋ยว
โอ้เลขเลขออกแค่แขนแล้ววันที่นี่รูปภาคหลายวันที่นี่
จ้า พิเศษพิเศษให้ชาวอุดรนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ ได้ค่ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ เสียงคนลือ แสลงเศร้าว่าต้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้ว่าเอียงก็พากันเว้าไป สองมือยกขึ้นมานะคะ สาวโสดด้านหน้าเวที ขอบคุณค่ะ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจหนักที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ทำต่อยหักเอือกก็ลอยมาที่ด้วยนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมากินอยู่ในเมืองอุดรเสียงอะไรจ้า เสียงคนลือ แสลงเศร้าหวานเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเข้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาปลามันแห้งลายจากเฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นมาอยู่ ขอเสียงทีมงานบ่ทันเมาได้เลย สุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะ เสียงตัวแล้วพี่น้องเด้อ